สวัสดีครับ วันนี้ช่องสาระบรรทัดไหนของเรานะครับ ก็จะพามาพบกับการรีวิว เครื่องไล่ยุงตัวจิ๋วนะครับ ขนาดพกพาของ Flextail นะครับ รุ่น Light Repel นะครับ ตัวนี้มีน้ำหนักเพียง สี่สิบสอง กรัมนะครับ ขนาดเท่าๆกับไข่ไก่หนึ่งใบนะครับ การใช้งานอุปกรณ์ไล่ยุงตัวเล็กตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ แกะตะแกรงทั้งสองด้านออกนะครับ เพื่อใส่แผ่นไล่ยุงนะครับ ตัวนี้สามารถใช้กับแผ่น Art Mat สิบสอง ได้สบายเลยนะครับ ก็คือใส่ไปได้ทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ปิดตะแกรงแบบนี้นะครับ สเปคของเจ้าแผ่น Art Mat เนี่ยเขาโฆษณาไว้ว่าใช้ได้ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ส่วนระยะไล่ยุงของเครื่องตัวนี้เนี่ยก็คือ สิบ ฟุตถึง สามสิบ ฟุตนะครับ ต่อไปผมจะต่อใช้งานให้ดูนะครับ ต่อใช้งานร่วมกับ power bank ที่พอร์ต Type C ด้านข้างตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้รองรับกำลังไฟ หนึ่ง แอมป์นะครับ ห้า วัตต์นะครับ หนึ่ง แอมป์ ห้า โวลต์นะครับ ก็คือ ห้า วัตต์นั่นเองนะครับ กดหนึ่งทีเป็นสีเขียวในโหมด Indoor นะครับ กดอีกครั้งไฟจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ เป็นโหมด Outdoor นะครับ ตัวนี้ก็จะแรงขึ้นอุณหภูมิแรงขึ้นนะครับ อ่า นี้มาดูรอบตัวของเจ้าน้องเขาอีกครั้งนะครับ เผลอเรียกน้องอีกแล้ว อ่าครับ นี่ก็คือตัว รอบตัวของน้องก็คือจะมีสเปคนะครับ ต่างๆที่ได้พูดไว้นะครับ กำลังไฟที่ต้องการสเปคนะครับ ตัวนี้กันน้ำในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ ก็คือสามารถโดนน้ำเปียกน้ำได้ แต่ไม่แนะนำให้จมน้ำนะครับ เช่นโดนละอองน้ำละอองฝนเนี่ย ไม่ทำให้เครื่องเสียหายนะครับ แต่ก็ความเปียกเนี่ยมีผลกับแผ่นไล่ยุงแน่นอนนะครับ อ่า เปิดแล้วปิดให้ดูอีกครั้งนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยต่อไปผมจะลองเชื่อมต่อกับ power bank นะครับ โดยการใช้สายนะครับ ถามว่าการเชื่อมต่อแบบเนี้ยดียังไงสะดวกแบบไหนนะครับ ก็คือจะเป็นการที่เราสามารถพก power bank ใส่กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกง หรือว่ากระเป๋าถือกระเป๋าสะพายต่างๆได้นะครับ แล้วอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะแขวนอยู่ตามสายสายของเป้ หรือว่ากระเป๋าเสื้อ เอวกางเกงยีน เข็มขัดของเราได้นะครับ เนื่องจากที่เขาให้มาเนี่ย นอกจากจะเป็นที่แขวนแล้วเนี่ย ยังเป็นขาตั้งได้ในตัวด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองแขวนกับกิ่งไม้ให้ดูนะครับ เป็นไงครับ ได้บรรยากาศเหมือนนอนในป่าเลยใช่ไหมครับ วิวมันได้จริงๆอะครับ อ่ะ และอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือการแขวนกับกระเป๋านะครับ อย่างที่เห็นก็จะสวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เราสามารถเก็บ power bank ไว้ในกระเป๋าเสื้อหรือว่ากระเป๋าสะพายของเราได้นะครับ แบบนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดซื้อสินค้าที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพื่อสนับสนุนช่องเล็กๆอย่างเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ